เริ่มจะล้อโต ล้อโตๆ มาวิ่งอยู่นี่เป็นหลายๆ เดือนแล้วเด้ บ่ต้องย่อง บ่ต้องย่อง โอเค จวดเลย สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ มาทัวร์กับทีมงานพ่อใหญ่ไหม กับล้อใหญ่ๆ ให้ล้อโต ดูพี่จัดจักหลุมหน่อยสิ ไปสิ ไปบ่ต้องเอาไปใส่ของนาติ นี่ขึ้นบนแล้วเนี่ย บางหันหมู่เขาขึ้นเทิงนี่ไป ขึ้นไปทางลุ่มของคุณว่ะ แกไปทำฝาท้ายมาใหม่เลย ว้า อัดกองอย่างเดียวติ ผมต้องยืนตากแดดได้ มันหนาวเด้ ขอนแก่นอยากหนาวอยู่เด้ อยู่ที่ไหนติ ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่น อำเภอขอนแก่น อำเภอหนองเรือ ไป ดินสวยๆ ลอกนามาถมทำนา ถมเฮ็ดนาเด้พี่น้อง บ่ถมเฮ็ดเฮือนเด้นี่ เพราะน้ำเท่านี้มันหลายนี่ แปลงนี้ก็ถมเฮ็ดกันเลยนี่ โอ้ย แห้งเลยลูกพี่ เดี๋ยวพาเบิ่งถมแปลงแล้ว อันนี้คนละแปลงกันเด้ นี่ ก็จะว่า อันนี้ก็ถมนี่ อันนี้ถมขึ้นประมาณ ถมขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะ ทางนี้ ทางนี้ก็ถมลื่นกันขึ้นมาอีกนะ เวลาน้ำมา มันก็จะเฮ็ดนาบ่ได้ มันได้สูบน้ำออก อันนี้ผู้นี้ถมขึ้น ผู้นี้ก็ถมขึ้นนำก้นบัดนี้ เลยสิแล้วบ่เป็น ผู้นี้ก็สิเปล่งน้ำบ่ได้คือเก่านี่ เห็นบ่ ไปลูกพี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ มาแล้ว หกล้อดำกรีนมาแล้ว เบาๆ ลูกพี่เบา ใจเย็น มันจะเตลิดหม่องเลี้ยวเด้ นี่ลูกพี่สมพร สมพรดำกรีน แล่นไกลเด้พี่น้อง ไปกลับประมาณน่าจะมีทั้ง 5-6 โลนะ ไปกลับ ไปเลยพี่ บ่ต้องขึ้นข้างบนนะ เลย ไปไหน เลือกก็เลย มักบ่ได้ ไม่มีบอกเลย ต้องการที่ไหน วะ โอ้ เอาเก็บไว้อยู่วะ 20 เอาไม่อยู่หรอก 7E ไป ไปลูกพี่ไป เอาหลุมไหน หยอดไป ไป ถึงที่หมายเรียบร้อยอย่างปลอดภัย หลีกแน่ๆ หลีกแน่ ไอ้อะไรนะ ไอ้สาวญี่ปุ่นบอก หลีกแน่ หลีกแน่ แกว่า ใส่สูงคักสูงแน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮ่นาก็ได้ ไฮ่นานี่มันสูงคัก อ๋อ ลูกพี่ เดี๋ยวฝาท้ายมันหลุด เดี๋ยวฝาท้ายหลุดเด้ ยางหลังหล่นแล้ว ยางหลังนั่น <laughs> ยางหลังหล่นแล้ว ยางหลังนั่นหล่นแล้ว ยางหลังนั่น ยางหลังบ่มีดอกแล้ว ยางหลังนั่น ยางหลังบ่มีดอกแล้วนั่น
หาเงินเปลี่ยนก่อน
<laughs> หาเงินเปลี่ยนก่อนแล้วว่า ยางหลังดอกก็มีแล้ว หมดไปแล้ว <laughs> ดอกหมดไปข้างล่างนี่เลย แกเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนล้อหน้า หาเงินเปลี่ยนอยู่แกว่า มา อันนี้ก็ 7E เหมือนกันเด้อ อันนี้ก็ 20 อันนี้รถห้างเลยนี่นะ นั่นจะเป็นรถห้าง เพราะว่ากระบะก็ 3 มิตรไหม เห็นไหม เสียงมันนิ่มดีนะ รถห้างเสียงนิ่มดีเลย เห็นปะ หล่อๆ เลย หล่อๆ เลยกระเทยบอกนะ คอใส่เยี่ยนนะ รับประกัน 2 ปี 3 มิตร เพราะว่าข้างล่างเลยแกว่า มา มา ว่าแรงนี่รถเรา เอาลุยไป ลอยเด้อ ห่างกันอยู่เด้อ วิ่งไกล คิวต่อไปใคร ลูกพี่บัสบ่ เอามา ลูกพี่บัสมา อันนี้ก็ 175 กันเด้อพี่น้อง แต่แรงเหมือนกันเด้อ 175 ใส่แบกๆ ทั้งแบกทั้งหามเหมือนกันล่ะนี่ มีมิชลินช่วยอยู่สองตัว ใส่คักใส่แน่ ต้องใส่ราวข้างพร้อมด้วยลูกพี่นะ แบบนี้ ต้องใส่ราวข้างด้วย แรงไม่แรงมาเบิ่งเอาโลด 175 นี่ ดันถึงที่วะ เดี๋ยวเสียคำย่องเด้อลูกพี่นะ เดี๋ยวนั่นเลยบอกว่าแรงไม่ถึงที่ที่ว่าเด้อ ถึง ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้ เหยียบไปลูกพี่ พอ พอลูกพี่พอ บ่พอ บ่พอถอยไปบัดจมเด้อบัดนี่ รถวิ่งห่างๆ เลยเด้อพี่น้อง จักคันละคน คันที่สี่บ่นี่ สี่แล้ว เห็นบ่ มันคันที่สี่วะ มันจะห่างๆ กันหน่อยเด้อ เพราะมันวิ่งไกล ควันหยังพี่ ควันหยังออกจากกระบอกไฮดรอลิก มันควันบ่ มันเป็นฝุ่นบ่ นึกว่าควันออกจากกระบอกไฮดรอลิก แต่มันควันอันตรายเด้ คันควันออก บ่รู้ให้คนละกี่รอบแล้วนะ อีกไม่นานคงพักเที่ยงแล้ว พี่แกจะพักเที่ยงแล้ว เออ คนละรอบมั้ง ให้พักเที่ยง
เอาอันแล่นยาก อันตัวจักหน่อยก็ย้อนว่าแล่นหนีง่าย แล้วแล่นไปกลับ 3 โลนึงเนาะ ไกล
แม่น
ไปกลับ 8 โล
มันไกลเด้ ช่วงนี้ไกล โอ้ ลุยเลยพี่ ลุยเลย ตัวล็อกกี้สีแดง หนัก หนัก บอกเลยว่าหนัก งานแบก มาเร็วไปไกลแท้ลูกพี่ ตั้งลำไกลแท้ ลูกพี่แกตีวงเลี้ยวไปไกลเด้ ตั้งลำไกลๆ ก็แล้วว่า พอ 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 ลูกพี่ ว่าสิถอยฮอดกองดินพุ้น โคตรแต่ว่า เออ เถ้าแก่ไปแล้ว หนีได้บักสี่ขาเอ้ย สักพักเที่ยงแล้วเด้ มา ล็อกกี้สีแดง 195 หรือเปล่าลูกพี่ น่าจะเป็น 195 นะ เห็นปะ เขาจะพักเที่ยงแล้วพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ขี้เกียจรอแล้ว งานเหมา แต่จ้างเขาเป็นเที่ยว หนักมาก หนักถึงหนักมากนะ หนัก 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 หนักรถ แต่ค่าแรงไม่หนัก ค่ารถไม่หนัก ไป สำหรับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ดินอีกเหลือหลายอีกเด้ อันนี้ประมาณสัก 2 ไร่ ที่เหลือนี่ก็ประมาณ 3 ไร่ เนี่ย มันก็ได้ 2 ไร่ ไปถมดูพุ้นอะ ประมาณหลักพุ้น น้ำมันท่วมไหม กั้นน้ำ เพิ่นว่ากั้นไหน กั้นน้ำท่วม น้ำท่วมนา น้ำท่วมนาขึ้นมาประมาณนี้ แกก็ต้องเลยถมดินประมาณนี้คือกัน คือบ่ได้ถมเฮ็ดบ้าน ได้ถมทำนานะ เข้าใจตรงกันด้วย ถมทำนาไม่ถมทำบ้าน